นะ Paleontologist Paleontologist
ตลก อะไรกันครับเนี่ย นี่ อะไรอะ อะไรกันครับ กันแน่
นะ
เราใส่มันเอาไว้ decoration แบบจินตนาการ ลิ้นมาพันกันเลยอะ
<laughs>
ตลกตลก
ไหนมันไม่มีจริงเอาไม่หาดูสิตัวไหนนะหนูบอกตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวนี้อะที่ฟ้าได้เขียวๆ
อ๋อ
เขาน่าจะเอาไป decoration ตกแต่งอะ
เออไม่มี
จินตนาการ ลิ้นมาพันกันอีกแล้วนี่เขาจะมา fighting กันโอเคกำลังจะบอกว่าจะมา fighting กัน
อืม อย่าต่อสู้ก็ต่อตาฮะนานะคิดว่าตัวสีแดงหรือสีน้ำตาลจะชนะอืม
นี่ มันไม่ขยับอ่ะแล้วเราจะรู้หรอว่ามันชนะสมมติงั้นเราสมมติดีไหมกัน
อ่ะได้สมมติยังไงดี
โอเค สมมติว่าตัวสี แดงชนะ
อืมเหตุผลคือ
สีแดง
เพราะว่า
เพราะว่าเขามีกรงเล็บใหญ่กว่า
อืม โอเคอ่ะแล้วสองตัวนี้ล่ะ
ให้ตัวนี้น่ารักแต่ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะน่ารัก
อืมแล้วสองตัวนี้ล่ะสีม่วงกับสีน้ำตาลตัวไหนชนะ
หนูว่า ตัวนี้เป็นกินพืชไม่ใช่เหรอ
อืมเขาโดนไล่จับกินใช่ไหม
ก็แสดงว่าน้ำตาล
อืมแต่ว่าน้ำตาลชนะใช่ไหม
ใช่
อืม อ่ะเปิดไปหน้าถัดไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนตัวนี้เหลือตัวนี้จะชนะ
อืมไหนตัวไหนกับตัวไหน
ตัวนี้กับตัวนี้
โอ้โห เห็นเลย ว่าตัวแดงชนะ <laughs>
ไม่ใช่ ตอนนี้แหละ
อืม เพราะอะไรทำไมถึงเขาถึงต้องชนะด้วย
ดูตรงกรงเล็บ
อืม
นี่สีมันสว่างขึ้นแบบพาเทล
อืมอืม
ตัวหน้านี้
อืมไหน
อันนี้มันแบบสตอรี่ประจนภัยมากเลยนะ
อืมอืมยัง
เฮ้ยมันมีอะไรงอกขึ้นมาอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยมันใช่ที่ไหนมันคือต้นไม้
เนี่ย ภาษา ตกใจอะ ก็ว่าในหนูเราดีใหญ่บริษัทไปปัตตภี
อะไรนะ
นึกว่า ไดโนเสาร์ที่ยาวที่สุดในปัตตภี
ตัวนี้เหรอ
ใช
อ๋อ่นึกว่าคอมันยาวขึ้นไปถึงนู่นเลยเหรอคะอืม อันหน้านี้ไม่สนใจเปิดไป
คุณไม่ใช่
นี่แก๊งไทรเซราทอป
ฮ่าฮ่า
โอ้นี่อะไรเนี่ย ฟอสซิลที่ถูกค้นพบในประเทศจีนแสดงให้เห็นว่าไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์มีขนสั้นและมีปีก
เอ๊ะ อ้าวน่ารัก น่ารัก
เขาคืออะไรเนี่ย
ดูตุ๊กตา
เขาคือ
เป็นตัวน่ากอดน่าอุ้มมากเลยอ่ะ
ตัวนี้เหรอลูก
ยายจะเรียก น่ากอดน่าอุ้มไหมคุณแม่ว่าไหม
ค่ะ
เฮ้ย bird เหรอ
ใช่
มันดูแบบน่าเอออะ
ไหนเนี่ย
เห็นไหมดูดิ
เออจริงด้วย
กดซูมหน่อย มันซูมได้ไหมอ่ะ
นะไม่ได้ฮะ
เพราะยังไงแสดงว่าต้องถ่ายรูป
นี่ซูมได้ละ ซูมได้ละซูมได้ละ
แล้วก็
นี่ไงนี่
ดู อ๋อ น่าพี่เขากำลังถ่ายอยู่
เขาไปไข่อะไรบนต้นไม้น่ะนะฮะ
เราต้องทำไร เขาไม่อยากให้รังของเขาอ่ะลูกๆของเขาอ่ะแอนเป็นอันตรายกับสัตว์กับไดโนเสาร์วายร้ายพวกนี้ไงคะ
อ๋อ ทำไมไดโนเสาร์พวกนี้เป็นอันตรายยังไงอ๋อ
เขากินเนื้อ
เลยต้องไปแอบฟักไข่ข้างบน เขามีปีกด้วยใช่ไหมเขาบินได้นี่ใช่ไหมคะ
เฮ้ย มันไม่ได้มี
นี่ไงนี่
3 ตัวนี่ไง นี่ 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 นี่คุณแม่คิดว่าตัวนี้เหลือตัวนี้จะชนะ
โอ้โหเห็นเลย แต่ตัวเล็กอาจจะวิ่งหนีทันก็ได้นะ
เพราะว่าเขามาดูเดี๋ยว คุณแม่ this
ไหน this อะไร
นี่ไง
มันคืออะไรอ่ะ
ห้อย
อ๋อหิ่งห้อยเหรอ
ดูสิตอนนี้เขากำลังเอาไข่เขาหนี เอ้ยน่ารักน่าอุ้มมากเลยตัวนี้ แม่ว่าไหม
ค่ะ เปิดไปได้แล้ว
เฮ้ยตัวอะไร
ไหน
ตัวใหญ่อะตัวใหญ่
ตัวนี้เหรอคะ
เนี่ย
เนี่ยเหรอไม่รู้อะ
หิ่งห้อยอีกแล้วเพียบ หา มันมาอยู่ยุคไดโนเสาร์ได้ยังไงกันครับเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะหายากที่สุด เป็นสัตว์ตัวนี้ที่หายากใช่ไหม
จ้ะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะหา วันนี้นะคะเราพาพี่หมีมาด้วยค่ะ
อ่ะบรรยายต่อเลย
<laughs> อะไรอะแม่ อะไรอะคุณแม่
ไหนคะ
นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะหาก่อน
ตัวนี้สีสวยนะ เหมือนไก่
ไหนมันไม่มีตัวนั้นอะตัวไหนลูก
ตรงเนี้ย
มีปีกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ไม่เห็นมีบอกเลยเนาะ
ลงใส่มัน
ไปต่อเลย
แล้วแน่นี่
มันคืออะไรคะ
แต่ตัวเนี้ยที่เขา fighting อะ
อืม
fighting กำลังแบบ ทำท่ากำลังต่อสู้ตั้งหลัก
อืม
แล้วดู ตัวกินพืชก็มาดูอย่างเช่นตัวนี้
อืม
มาดูทีเล็กสองตัวนี้ต่อสู้กันแน่นอนดูสิยิ้มแฉ่งเลย
อืมอืม
นี่สดใส นี่ยันนี่เสน่ห์นี่สดใส ยิ้มและนี่เสน่ห์
<laughs>
นี่สดใส
อ่ะต่อ ไปหน้าอื่นต่อไหม
นี่ พวกนี้เขาก็มาดูทีเล็ก รอคิวเนี่ย
อ๋อ เขาเป็นกองเชียร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กองเชียร์เขาจะรอ ทำไมมีรอด้วย
เออเขาหลอก
สงสัยมันน่าจะวุ่นวายนะ ดูสิ
อืมวุ่นวายยังไงคะ
น่าจะ
อืม ตอนที่ต่อสู้กันใช่ไหม เปิดไปเลยนะ
เสือ
ต่อไปคือเรื่องอะไร
แม่ อ่ะ เลิก
อ่ะ มาเล่าต่อไหนอันนี้คืออะไรบ้าง
กินอะไร
หืม
มันมี กินตด
<laughs> อ่ะมาเล่าต่อสิ
คุณแม่นี่สองตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงรู้ไหม
อืมยังไงคะ
ก็คือตรงนี้หางตัวนี้มันชี้ขึ้นตัวนี้ลง
อ๋อ เออแต่หน้าโดยรวมมันคล้ายๆกันเลยเนาะ
โหไข่มันมากเลย
โอ้แล้วดูสิแยกออกไหม
แต่ว่าดูสิน่ารักมากเลย โหแยกไม่ค่อยออกอะแต่ว่าแยกตรงปากออก
อ๋อปากมันต่างกันยังไงคะ
ตัวนี้มันยาวกว่านิดนึงตัวนี้มันยาวกว่าตัวนี้มันสั้นกว่านิดนึงคุณแม่แต่ว่าหนูปวดขี้
อ๋อ ฮะ อะไรนะ
ปวดขี้
<laughs>
ไป
Again, show off.
ขนมวูฮู้ สุดที่รักของฉันนุ่มหวานมันแย่จังต้องอดใจอุ๊บไม่ไหว โอ้โหขอฉันลองบ้าง โอเคฉันเอาวูฮู้มาจากถังปองแปงที่วางไว้อยู่ตรงนั้นล่ะนายมาจากถังขยะเหรอโอ๊ย ป่ามาได้ยังไงเนี่ย
นี่ถ้าโดนหนักขยี้ใจเหลือเกิน โว้
นี่มันหมู่บ้านผู้คุณ
เคสมาส่งแล้ว
มันหลอก
เฮ้ยเพื่อนนี่ฉันเองไอเลียน
นายมาทำอะไรเนี่ย
นายช่วยฉันฉันจะมาตอบแทนช่วยแหกคุกขังแปดไปยกเพจกันเถอะ
โว้
เร็วสิรีบไปก่อนที่พวกคุณจะย้อนกลับมานะ
เฮ้ยเปล่านะเจ้าตองนายเข้าใจผิดแล้ว
เปล่า
ที่นี่นะ
ตอง
บ้านของฉันเอง
เจ๋วเลย
ทีนี้นายก็สายตูดกลับไปได้
โอ้อะไรเนี่ย
ออกมานะ
นุ่มจังอะไรอ่ะ
โอ้ไปทำอะไรในนั้นน่ะ
มาที่นี่อยู่กันสองคนยังได้ ว้าวใส่แล้วเนียนไหม
เอาคืนมา
โอ้ตัวเล็กนี่ใครกัน
ดิกเกอร์แมน
ดิกเกอร์แมน ดิกเกอร์แมนตุ๊กตาเหรอ
ใครจะไปสนตุ๊กตาเก่าๆล่ะ
หนูหลุดไม่เห็นจะสวยเลย ยาวก้าวช้าด้วย ทำไมพูดอย่างนี้กับหนูก็ไม่รู้ว่า หนูเสียใจมากเลย ไม่รู้หนูมาโชคร้ายจุงเบย
รถติดแล้วลูกเนาะ รถแย่งกันออกไปเลยเพราะว่ามันฝนจะตก
มีคนรักหนู
ฮะ
เพราะว่ายังไม่มีคนรักหนูไงแล้วคุณแม่ก็ไม่รักหนู
ทำไมทำเหมือนว่าแม่ไม่รักอ่ะ
อ้าวก็คุณแม่
แม่อะไร มันก็ไป
แล้วก็คุณแม่อย่าพูดเสียงดังใส่หนูอ่ะแล้วคุณแม่แล้วหนูก็เลยร้องไห้ไม่หยุดเนี่ย
เอ้าอย่าเลยแม่ไม่ได้พูดเลยนี่เห็นไหมมีแต่เสียงท้องฟ้าร้อง
เพราะว่าตอนที่คุณแม่มาว่าหนูอ่ะ
ว่าอะไรลูก
หนูเป็นคนทำหนูเป็นคนทำแต่ว่าหนูไม่ได้ทำ
เอ้า กำลังสนุกอยู่ดีๆก็ร้องไห้อีกแล้ว
เอาก็คุณแม่ชอบว่าหนูทุกทีเลยอ่ะ
ว่าตอนไหนอ่ะแม่ไม่ได้ว่าเลยอ่ะ
คุณแม่จำไม่ได้หรอ
นานหรือยัง
ยังไม่นานเลย ตอนเด็กอะก็ว่ามาถึงตอนโตเลยหนูไม่ได้ทำได้ทุกอย่างเนอะ
โอเคโอเคไป
หนูก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ เออยาวว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
อะไรนะคุณพ่อเล่นเกมตอนไหนบ้างนะ
คุณพ่อเล่นเกม เช้ากลางวันดึกทุ่ม คุณพ่อก็คือจะ บาสเกตบอลจะเล่นตอนเช้านิดนึงอ่ะ จะเล่นเยอะนิดนึงก็คือบาสเกตบอลที่เป็นเกม
อ๋อ
แล้วก็ของ มาริโออ่ะ ของคุณพ่ออ่ะ เล่นเกมตรงจอทีวีก็คือ เล่น เย็นถึงกลางวันแล้วก็ดึกเลย มาริโอมันจะเวียนหัวหน่อยก็เลยทำให้คุณพ่อ
อ๋อ
ไม่สบาย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เพราะว่ามันกระโดด ว่าในเกมกระโดดแล้วก็แปลงร่างได้เวียนหัวมาก
อ๋อ อ๋อค่ะ ไปกลับกันหรือยัง
โอเค แล้วอย่าพายุจะพัดรถเราไป
ดูมืดมาแล้วเนี่ยเนาะโอ้โหเมื่อกี้เราวิ่งมาหอบเลยใช่ไหมลูก
ใช่
มืดเลย
ทำไมเพลงนี้มันขนลุกจัง
เพลงอะไรลูก
ที่ วางอยู่ในหูอะ
โอ้โห
ได้ยินไหม
<laughs> ขนลุกเหรอเออแม่ก็ว่างั้นแหละ ไป
เพลงหน้าขนลุก
ไป
เพลงหน้าขนลุก
ไปไปละบ๊ายบายนะกระรอกไป
บ๊ายบายนะน้องกระรอก ลูกต้องเดินดีๆลูกจะล้มนะ กินลูกโอ เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักไหม
แม่ไปแล้วรถจะมา ร้อนหนูด้วย
ไป
เดี๋ยวปั่นไปต่อไม่ได้
ไป ไม่เป็นไร
กลัว เอโรเพน
อุ้ยนี่ก็เล่นได้ไงมาเห็นปะ มาเก่งกันหมดแล้วลูก
คนก็สิ่งตรงเหล่าไป
เฮ้ยเหนื่อย ไป
หอมไม่เหมือนไม่เหมือน
ตักเลยลูก ไม่แกะ แฮมหมดหรือยังลูก แฮมหมดแล้ว
แฮมกินแบบแฮมไปก่อน แม่แฮมยังมีอยู่
อืม
เวไมแฮม
หมดแล้วค่ะ
แฮมชมพูชมพูอ่ะ
ช่วยเป่า
แม่ไม่ถ่ายเราได้ไหมอ่ะ
ใครเขากินแบบนั้นกัน <laughs> แบบนั้นเหมือนหมาเลยนะลูก
ให้เหมือนหลัก มันก็อยากแค่แข็งลิ้นให้ลิ้นแข็งโป๊กอยู่
อืม อันไหนกินใหม่ดิ ไงคะ
มันแม่ค่ะเอาลิ้นแตะหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
มันน้ำหกอ่ะ
จะไปไหนเนี่ย
ไม่บอกไปสวนรถไฟด้วย
อือหือ
ของจริงนะของจริง
นะมันของจริงเหรอ